สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศไทยครับผมโอโน่เกรียงไกรคำมั่นครับนักจัดรายการวิทยุรายการแมวดำนำทางกับปุ๋ยแบล็คแคทนะครับวันนี้ผมอยู่ในพื้นที่สวนยางพาราครับผมมาแนะนำเกษตรกรที่กำลังมองหาตัวช่วยที่จะทำให้ยางพาราของท่าน กรีดง่ายขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางเพิ่มขึ้นคุณจะมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นที่สำคัญต้นทุนคุณจะลดลงเพราะว่าการให้ปุ๋ยทางดินลดลงไปเลย 40% นี่คือปุ๋ยแบล็คแคทและแบล็คแคทวันครับเดี๋ยวปุ๋ยแบล็คแคทตัวนี้นะครับนี่คือตัวรวมธาตุรองธาตุเสริมครบจบในสูตรเดียวนะครับท่านผู้ชมที่จะทำให้หน้ายางของท่านนิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางท่านจะสูงขึ้นถ้าใช้คู่กันกับตัวนี้ครับแบล็คแคทวันจะช่วยในเรื่องของเชื้อรานะครับเรื่องราวของราชมพูราดำต่างๆนะครับที่ทำให้ยางพาราของท่านหน้าแข็งหน้าตายนึ่งนะครับใช้คู่กันแบบนี้เห็นผลอย่างแน่นอนนะครับเปิดใจให้ปุ๋ยแบล็คแคทอยู่ในสวนยางพาราของท่านแต่ครับท่านเกษตรกรท่านจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นต้นทุนท่านจะลดลงที่สำคัญการทำงานท่านจะง่ายขึ้นมากนะครับสั่งซื้อปุ๋ยแบล็คแคทกดที่ลิงก์ตะกร้าได้เลยนะครับ หรือทักแชทมาใน โพสต์นี้ก็ได้นะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับนี่คือปุ๋ยแบล็คแคทตัวช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับปุ๋ยแบล็คแคทเราใช้ได้กับพืชทุกชนิดยางพาราเห็นผล 100%
แบล็คแคทปุ๋ยดีน้องพี่เชื่อได้ ตราแมวดำจำไว้ใช้แล้วดีดี ปุ๋ยน้ำปุ๋ยผงเห็นผลทันทีผลผลิตมันดีเมื่อคุณมีแบล็คแคท